มนัสนันท์หลีนวรัตน์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายมนัสนันท์ หลีนวรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต5จังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้กับผมมีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานเพียง2เรื่องดังนี้ครับ เรื่องแรกกับผมฝากท่านประธานผ่านไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี2เรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่1ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในซอยบึงบอน17ได้รับความเดือดร้อนจากถนนชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากครับเป็นหลุมเป็นบ่อได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนครับท่านประธานเรื่องที่2มีผู้ลักลอบนำเศษไม้กองมหึมามาทิ้งอยู่ในซอยบริเวณบึงบอน17พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ เรื่องต่อไปครับฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมและแขวงทางหลวงนครนายก กับผมได้รับเรื่องร้องเรียนถึงปัญหา นี้มาเป็น ระยะเวลานานเนื่องจากบริเวณสี่แยกถนน305รังสิตนครนายก คลอง8ได้รับ ไม่มีสัญญาณไฟจราจรได้รับอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จากการใช้รถใช้ถนนกับผมจึงอยากฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบเร่งรัดแก้ไขปัญหานี้เพื่อ ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุและยกระดับความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ